สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่สวนนะ วันนี้จะพาทุกคนไปกินส้มตำด้วยกัน เดี๋ยวติดตามไปดูด้วยนะ บาย หนูจะพาทุกคนไปเก็บมะละกอด้วยกันนะ ตามไปดูเลย เดี๋ยวจะไปดูด้วยกันนะว่าเราจะทำยังไงกิน แล้วตอนนี้เราก็จะเอามะละกอไปล้างแล้วก็เก็บเปลือกนะ เราตามไปดูด้วยกันนะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตำแจ่วกัน แล้วก็ใส่พริกนะ ใครชอบให้มันเผ็ดๆก็ใส่เยอะ ต่อไปก็ใส่เป็นกระเทียมนะ แล้วก็ตำเลย เราก็จะมาใส่มะเขือนะ ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆไปเลย ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยเอา เราจะมาใส่น้ำปลาร้านะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะ ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกัน ไปดูเลย มากินด้วยกันนะ เราจะกินแล้วนะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก เผ็ดมากเลยทุกคน ใครกันที่แบบชอบกินเผ็ดๆ โอเคนะทุกคน เราก็มากินกันแค่นี้ก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเยอะๆ ให้ทุกคนดูต่อไป บ๊ายบาย